สวัสดีครับนี่ก็คือเบื้องหลังนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็น้องโตโต้นะครับผมเนาะหำตรงของเรานะครับวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมงานกับไอโต้งนะครับเนาะ
ครับ
รู้สึกดีใจ
แห้งบอ
แห้งเติมเรื่องเลยครับผม ถ่ายคลิปบ่ได้บ่ได้เลย
ในสองสาวของเรานะครับผม
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องอะไรครับ น้องแอมนะฮะ
แอมชนทิชา
แอมชนทิชาพยา
ค่ะน้องอำ
อันนี้น้องอะไรฮะ
อรัญญาศรีวังค่ะน้องอำค่ะ
น้องอำพนาผิดด้วยเหรอเออน้องอำน้องอำสาวสวยจากที่ไหนครับมาจากไหนครับเนี่ยมาจากไส
มาจากชนุมานค่ะ
ซานุมานบ้านอีหยังอ่ะ
บ้านโคกกง
เอาไทยผู้ไทยผู้ไทยตัวเนี่ย
แมนค่ะผู้ไทยค่ะผู้ไทย
อัน พอเว้าได้บ่ผู้ไทยนั่นน่ะ
ผู้ไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เอา บ่พอเว้าพอเว้ากับพี่น้องเป็นภาษาผู้ไทยนะเร็ว
ว่าได้มีได้กระทักมาคุยเบิ้
เอ
ง
โป้รโมทกันนะ
ย อย่าเด้เห็นหน้าเงียบๆละฟาดเลี่ยมนะคะเปิดวาร์ปมาหน่อยเปิดวาร์ปมาหน่อย
ไอดีอรัญญาหกห้าศูนย์เก้า
ไอ้นี่อรัญญาของห้าศูนย์เก้าอันนี้ขนาดไม่ไม่โปรโมทเท่าไหร่นะครับ Facebook Facebook อะไรครับ Facebook
อำอรัญญาค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
อำอรัญญาอันนี้อันนี้น้องน้องแอมน้องแอม Facebook อะไรครับ
ค่ะแอมน้อยค่ะ
แอมน้อยเอาเอาวันนี้ลองลองท่อนฮุกให้ฟังหน่อยเอาเอาท่อนอะไรก็ได้เอาของเพลงนี้ที่มาอัดวันนี้ครับเอาที่มาอัดวันนี้เพลงฮักเปิดโตบ่ได้
คือบ่ได้อ่ะ
โอ้ย ฮักนี่นะเปิดโต
หากนี่ห้ามเปิดโต ถึกโซทิมอิลีตามคาดการไว้ แต่สามีละ
โอ้ยโอ้ยแล้วจะมาร้องยังไงเนี่ย
เอาไปฟัง
เอาเพลงเอาเพลงอะไรก็ได้อะเพลงอะไรก็ได้อะเพลงอะไรก็ได้อะที่ร้องได้อะเอาหมอลำหมอลำให้ฟังหน่อยเร็ว
เขาออกพวงเป็นพวงกลมมา ถึกสายลมลมเป็นเลือง จากว่าเป็นลมหนาวหรือลมอย่างโน้แม่ป่า มากคือบาดอกพัดแหง สาวหน้าหัวใจแรงคือทอดบ้าเอาดอกคนไกล หรือเขามีหลายใจ จนว่าสายโอ้ยเรามา ฟอง
มาน้องอำมา
ข้อแปดพัน
น้องอำมาสักท่อนหน่อยเร็ว เอาเพลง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 อะไรจนโจรน่ะนะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
จนโจรจนโจรเออนี่แหละนี่แหละเพลงเพลงเพลงหากิน
เอาอีกแล้วเพลงเก่า มันเราจะได้กับฮือทอนหู
ถึงหน้าตาคล้ายโจร
อ่ะมาฟังน้องอำสักท่อนนะครับ
พร้อมเพจัดให้ทันใจแค่แบงก์ก็มี เอ ที เอ็ม ก็ดีขอมาติดจัดให้เลยจ้า
ไม่เอาจะเอาท่อนลำอ่ะถึงหน้าตา
ถึงหน้าตาคล้ายโจรแต่เรื่องเงินน้องโอนไว้ ไว้ ขอเพียงเป็นคนรู้ใจอยู่คู่กันไปจริงใจแน่นอน
พ่อค่ะพ่อค่ะ
โอ้ยต่อเลยนี่ ต่อดิ
โอ้ยน้อ ไผว่าเชยก็ตามทน บ่สะอ่อนก็ตามสร้างใส่เอ่ ย เห็นแต่งตัวห่างๆข้างไงบ่เสือบอกก่อนเด้อคันบ่จองน้องไว้เดี๋ยวสิว่าบ่รู้โตนเอ้ย
เอาข้างหลังเป็นแดนเซอร์นะเป็นแดนเซอร์หน่อยฟ้อนหน่อย
หน้าคือโจรโอนเงินไว้กว่าไผเลยเด้ออาย หูบ่จอง เสียใจ ด้วย
อันนี้เป็นเบื้องหลังของเรานะครับอันนี้ก็เป็นน้องแบงค์นะครับ
สวัสดีครับผม
ผู้ช่วยแบงค์ของเรานะครับ
ผู้ซอยกับผู้ซอยค่ะค่ะ
ผู้ซอยครับขักซอยอีดีอีเหรอครับครับวันนี้น้องโต้นะครับผู้จัดการของเรานะครับวันนี้ถ้าน้องดังมาก็ให้เป็นผู้จัดการเต็มตัวนะครับอันนี้พลทหารโต้นะครับจะไปทหารแล้วนะครับผมเมื่อใดก็ไปทหารพัดหนึ่ง
อันที่หนึ่งครับผม
วันที่หนึ่งลงใสลงใส
ลงอุบลครับ
อุบล
นี่
ใกล้ๆกันนี่
ใกล้ๆกัน
โอ้ยบ่ใกล้กันตัวนี้ พอเดี๋ยวมาหาไปสู่กันอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
ว่างๆ
ใกล้ๆครับ
ขออวยพรให้น้องน้องโต้ได้เป็นเด็กนายกันเลยกันนะครับเออจะได้
โอ้โห
<laughs> จะได้ถูบ้านเช็ดบ้านกวาดบ้านหน้าที่ไม่แค่นั้นแหละครับ
เพราะมันจะไปลบ
<laughs> โอเคนะครับเราขอปิดคลิปเบื้องหลังไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
แล้วก็ฝากฝากสองสาวนี้ด้วยนะครับฝากสองสาวนะครับน้องอำครับ
ฝากติดตามนำเด้อค่ะเด้
อำอรัญญานะครับแล้วก็น้องแอ้มน้อยซอยยิกยิก
อ
<laughs> แก้ว
จ๋า